ปูนซีเมนต์ที่ทำการปรับระดับพื้น หรือเขาเรียกว่าปูนปรับระดับ ของ THANAKOON เรามีอยู่ สาม รุ่น รุ่นแรกที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเป็นรุ่นที่เราเป็นผิวเปลือย แต่ชนิดผิวแข็ง จะใช้ชื่อว่า Forlight Overlayment รุ่นที่สองถัดไปนะครับ เป็นรุ่นชนิดที่เป็นผิวที่ต้องมีอะไรปิดทับหน้าสำหรับปูกระเบื้องยางหรือปูพรม จะใช้ชื่อว่า Forlight Level สิบ หรือ แอล สิบ และอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายเป็นรุ่นท็อปก็คือ Forlight เอช เอส เป็นรุ่นที่มีความนิ่มสามารถรับแรงบิดได้ดี เหมาะสำหรับการทำในโรงจอดรถหรือพื้นที่จอดรถ ถ้าถ้าเรามีปูนซีเมนต์ที่พร้อมแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ เครื่องมือที่ต้องใช้ต่อไปเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้ปูนปรับระดับก็คือสว่าน สว่านที่ต้องใช้ในการทำปูนปรับระดับต้องเป็นสว่านรุ่นปั่นปูนหรือปั่นสีหรือปั่นของเหนียวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยควรแนะนำที่มีความเร็วของรอบประมาณ เจ็ดร้อย รอบ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นขนาดที่มีความเร็วปั่น ศูนย์ถึงหนึ่งพัน มีขนาดกำลังไฟ เอ่อ สองพันสี่ร้อย วัตต์ รุ่นนี้นะครับ อันต่อไปก็คือหัวปั่นปูน หัว หัวปั่นปูนก็จะมีหัวเล็กกับหัวใหญ่ ถ้าหัวเล็กเนี่ยใช้สำหรับในการปั่นปูนชนิดที่เราแบ่งใช้ เช่นครึ่งถุง แต่สำหรับหัวใหญ่ก็สามารถปั่นปูนได้ หนึ่งถุงเต็มๆเลยนะครับ ชิ้นต่อไปก็คือตาชั่ง ตาชั่งนี่จะใช้ในการชั่งสัดส่วนของน้ำ เพราะว่าในการใช้ปูนปรับระดับ การใช้ตาชั่งชั่งสัดส่วนน้ำเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรองเท้าตะปูที่เป็นรองเท้าตะปูหนาม เวลาที่เราเข้าไปทำงานเราจะได้ใส่รองเท้าตะปูและเหยียบย่ำเข้าไปในพื้นที่ระหว่างทำงาน เพื่อไปเก็บรอยต่อหรือเก็บอะไรได้ ไม่ไปย่ำบนนั้น ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นเกียงหวีที่เป็นฟัน ตัวนี้เป็นเกียงหวีปรับระดับที่ความหนาประมาณ สองถึงสาม มิล สำหรับลูกค้าที่ต้องการปรับ สองถึงสาม มิลที่เป็นที่นิยมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการความหนามากกว่านั้นก็ต้องเลือกฟันที่มีความสูงมากกว่านี้ อาจจะมีเป็นรุ่น สี่ถึงหก ห้าถึงแปด แต่ถ้าเรามีเกียงชนิดนี้เวลาปรับก็ทำการยกปลายเกียงขึ้นมาเล็กน้อย ลูกกลิ้งสองลูกขนาดสองขนาดเป็นเรียกเขาเรียกลูกกลิ้งไล่ฟองนะครับ ลูกกลิ้งไล่ฟองใช้สำหรับเข้าไปทำการเก็บงาน เก็บงานต่างๆ เช่นเวลาที่เราเทไปแล้วเราก็จะกลิ้งลูกกลิ้งเพื่อให้ผิวหน้าเป็นที่สวยงามเรียบร้อยนะครับ